สมบัติของโลก ความดี ความชั่ว สัมมาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิ ความรัก ความเกลียด นี่คือสมบัติของโลก สองสิ่งนี้เฮาเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาภายในใจของเฮาเอง เฮ็ดจั่งใดเฮาจะอยู่ในระหว่างท่ามกลาง ความดี ความเลว สัมมามิจฉา รักและเกลียด ถ้าเฮาอยู่ระหว่างท่ามกลางมันได้ มันก็มีแต่รู้ว่าอันใด ควรไม่ควรที่จะกระทำเท่านั้นเด้ <coughs> ว่าเพราะว่าความรักหรือความเกลียดเฮาเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาเด้อ ความดีและความเลวเฮาก็เป็นผู้สร้างมันขึ้นมาคือกัน มิจฉาและสัมมา ก็เป็น หนทางเทียบ ที่พระพุทธเจ้าเฮาเป็นผู้นำออกมาแสดง เทียบเปรียบให้เห็นความเดือดร้อนลำบาก กับความสบายใจ มิจฉาความเห็น บ่เป็นไปตามความเป็นจริง นำพาตัวเองเดือดร้อนและลำบากตลอดกาลละนาน สัมมานำพาตัวเองให้เห็น ความอยู่ดีมีสุขและความ บ่เดือดร้อนลำบาก แต่ก็เป็นแนวทาง ให้เขาถึงที่สุดคือ ทุกข์เกิดบ่ได้ แต่ว่าทั้งสองทางนี่เฮาก็บ่หยุดจากทางแต่ว่านำมาซื่อๆบัดนี้เฮาสิจับเอาเฉพาะทางเดียว สัมมาทิฏฐิมีความเห็นตามความเป็นจริง ถ้ามันมีเห็นตามความเป็นจริงแล้วมันก็ ถ้าผู้ใดเข้าถึงสัมมาได้แล้วรู้แจ้งแทงตลอด บ่หวั่นไหวในสัมมาทิฏฐิ บ่สงสัยในสัมมาทิฏฐิ หนทางคำว่าพระนิพพานก็เป็นของบ่ยากเป็นของบ่ไกล เป็นของบ่ไกลดอก <coughs> เพราะว่ามันมีมิจฉาคลุมจิตเอาไว้หรืออวิชชานั่นแหละมิจฉาก็ดี อวิชชาคือความไม่รู้ ความไม่รู้เหตุให้พวกเขานั้นดิ้นรนแสวงหา อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นเห็นแก่ตัว ก็เลยทำการเบียดเบียนทำร้ายแย่งชิงข่มเหงเอาเปรียบมีวัตถุอย่างนั่นแหละ แล้วก็เขามายึดคล้องไว้ในอารมณ์ความรู้สึกที่ว่าพอใจ พอใจ พอใจที่สิรวยพอใจที่สิ ข่มเหงผู้อื่นได้พอใจที่มียศถาบรรดาศักดิ์พอใจที่มีอำนาจ เออเมื่อมีความพอใจในการมีอำนาจและยศถาบรรดาศักดิ์ความร่ำรวยความบ่พอใจมันก็ ฝังแน่นเนื่องนำกันนั่นแหละกับความ พอใจไม่พอใจกับพอใจนี่เลยร่วมอยู่ในตัวเดียวกันเด้อ ถ้ามันบ่ได้ดังใจก็แสดงว่ามันบ่พอใจ ถ้ามีบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งมาขวางทางที่เฮากำลัง สร้างกำลังเฮ็ดกำลังสิ เอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มันได้แต่มีคนมาขัดไว้ความบ่พอใจก็เกิดขึ้นทันทีกับบุคคลผู้นั้น นั่นแหละแล้วก็เลยกระทำ ผิดต่างๆหรือ เบียดเบียนให้เขาเดือดร้อนให้เขาตกทุกข์ได้ยากให้เขาลำบากเพื่อตัวเองจะได้ขึ้นมาเอา ตัวเองจะได้ขึ้นมาเอามาใหญ่มาเก่งมาเด่นมามีกว่าเขา นั่นแหละพวกเขาหลงวนเวียนอยู่กับสิ่งนี้แหละ ความใดความดีความมีความเป็น นะจังว่าเหตุจังใดเขาสิเห็นหนทางที่จะออกจากมัน จังว่าทุกคนถ้าเขาได้ฟัง ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงอันนี้คือทุกข์ อันนี้คือสาเหตุแห่งทุกข์ เออ อันนี้ ถ้าบ่มีความอยาก วางจิตเป็นกลางได้แล้วอันนี้ทุกข์ดับไป อันนี้หนทางแห่งการดับทุกข์ เออหรือประคองชีวิตไว้ในการใช้ชีวิต เรียกว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปวาจากัมมันโตนั่นแหละ มรรคมีองค์แปด ถ้าเว้าแบบนี้เฮาสิบ่เข้าใจ นะ มรรคมีองค์แปดภาษาแปลภาษาเทศให้ทุกคนเข้าใจได้ ถ้าเฮามีความเห็นตามความเป็นจริง เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดดับเท่านั้นเห็นว่าทุกคนเกิดมาเจ็บมาปวดมาป่วยมาตาย เห็นว่าร่างกายนี่เป็นร่างของโลกเห็นว่าร่างกายเป็นภาชนะรองรับความเจ็บปวดทุกชนิด เห็นว่าตานี่ก็มืดฟ้าเมามัว หูนี่ก็หนวกได้ดีได้จมูกนี่ก็กลิ่นเหม็นหอมมั่งเนี่ย ลิ้นก็เดี๋ยวสัมผัสรสแต่ว่า รสเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็แซ่บเดี๋ยวก็บ่แซ่บมั่ง แล้วก็เป็นของที่ไม่จีรังยั่งยืนมีความเกิดเป็นธรรมดาความดับเป็นธรรมดา เห็นว่าร่างกายนี่เกิดเป็นธรรมดาดับเป็นธรรมดา เออ แล้วก็เกิดความเห็นในความเบื่อหน่าย บ่อยากได้บ่อยากมาเกิดบ่อยากเป็นใดใดทั้งสิ้นเนี่ยสัมมาทิฏฐิอันหนึ่ง แต่ก็เห็นรวบยอดมันเลย สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีความเกิดขึ้นธรรมดาเห็นอนิจจังหาความจีรังยั่งยืนเที่ยงแท้บ่ได้ แล้วก็เห็นที่สุดคืออนัตตา แล้วก็เห็นว่าที่เฮาเขามายึดเอาไว้ยึดเอาไว้นี่แหละคือความพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอารมณ์ความรู้สึกอันนี้ อันนี้แหละเป็นเหตุแห่งทุกข์ที่พวกเฮาพากันเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่นี่เองนี่เนี่ยสัมมาทิฏฐิ หรือแปลว่าจังซี่สัมมาสังกัปโป เออมีความคิดเห็นในขณะที่เห็นในปัจจุบัน ได้ยินในปัจจุบันเด้อสัมมาสังกัปโป เออดำริก็คือความคิดขึ้นในขณะที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเฮาสัมผัสได้นี่แหละแต่ว่าก็ดำริตามความเป็นจริง อืมเราเห็น เห็นคนเกิดมันก็เกิดมาตายนั่นแหละ ได้ยินเสียงเขาถกเถียงกันเรื่องนั้นเขากำลังแย่งชิงความเป็นใหญ่กัน เออ จักสิแย่งไปยังมันก็ไปแค่นั้นแหละก็แค่ไปตายนี่ เนี่ย <coughs> ดำริตาหูจมูก กลิ่นได้กลิ่นมาเออกลิ่นนี่ก็เดี๋ยวมี เหม็นมั่งหอมมั่งบ่เที่ยงดอกเออ นั่นแหละ ตาหูจมูกลิ้นรสชาติก็คือกัน กายสัมผัสกระทบเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอันนั้นอันนี้เนาะมันก็แค่นั้นแหละนี่ แหละจังว่าสัมมาสังกัปโป คิดในขณะที่ปัจจุบันขณะที่เฮาหูเฮาเห็นนี่แหละ ก็เรียกว่าดำริตามความเป็นจริงหรือคิดตามความเป็นจริงเห็นตามความเป็นจริงจากตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เออเป็นจริงมันก็แค่นั้นแค่นั้นแหละนี่นะ สัมมาวาจา เว้าหยังก็ตาม มีตั้งแต่ เว้าความจริงสัมมาวาจาแล้วก็เป็นไปโดยความบ่เบียดเบียนพร้อม สัมมาวาจากัมมันโตการกระทำกัมมันกัมมะกัมมัง เออการกระทำกระทำตามความเป็นจริง สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวประกอบอาชีพเลี้ยงชีพไปเพราะซ้ำตายนั่นแหละอีหยังก็ดี บ่ต้องว่าจีรังยั่งยืนหยังดอก ทุกๆอย่างอ่ะเป็นคนธรรมดาเกิดมาแล้วเขาก็ต้องหาอยู่หากิน เออ บางก็มีเบียดเบียนมั่งอันนั้นนี่มั่งอ่ะ เหตุจังใดเขาสิหาอยู่หากินโดยบ่ทำให้ตนเองเดือดร้อนและผู้อื่นเดือดร้อนเขาก็บ่เบียดเบียนเท่านั้นแหละ สัมมาอาชีโว คำว่าวายาโมมีความเพียร ความเพียรคือความพยายามพยายามก็พยายามตามความเป็นจริงนั่นแหละ เออสิเฮ็ดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เฮ็ดไปตามความจริง เออคืออย่างเฮาอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเฮาก็พยายามแสวงหา เออ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจของเจ้าของเองนี่แหละแต่ว่าตามความจริง เอออยากรวยก็ทำการทำงานขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนอย่าคบคนพาลอย่าเราจะเป็นพาลใช่เอง เออไปจังซั่นแหละอยากรวยก็ขวนขวายนั่นนี่บ่แม่นอยากรวยแล้วไปสวดอันนั้นหรือทำพิธี การบวงสรวงขอร้องอ้อนวอนด้วยให้ ให้ผีให้ยักษ์ให้งู ให้ต่างๆมาดลบันดาลให้เด้ เออให้ผู้นั้นผู้นี้ไปสะเดาะเคาะแคะให้อันนี้ เป็นความพยายามที่ บ่เป็นตามความเป็นจริง นะ เป็นความพยายามที่ผิด สัมมาสติระลึกนึกถึงบัดนี้สติแปลว่านึกนึกถึงได้หลายอย่าง นึกถึง เวลามันท้อมันถอยหรือว่ามันอิหยังก็แล้วแต่เถอะนึกถึงความตายมั่งก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ เออ นึกถึงสิ่งทั้งหลายทั้งปวงหาความจีรังยั่งยืนบ่ได้มั่งก็สัมมาทิฏฐิ เออ <coughs> เป็นสัมมาสติ สติน่ะมันระลึกนึกถึงในความผิดในความถูก สัมมาสติสติแปลว่านึก ถ้ามันนึกถึงแต่ความเป็นจริงได้แล้ว สัมมาสมาธิเมื่อกี้มันก็ตั้งมั่นบ่หวั่นไหวหั่น นี่แหละประคองชีวิตไป ประคองชีวิตใส่ไปซะมันตาย ถ้าทุกคนเกิดมาตายอยู่แล้ว ที่มันบ่ตายเพราะว่ามันมีความรักและความเกลียดมันเลยบ่ตาย เออ จิตนี่มันจิ สั่งสมความพอใจและบ่พอใจความรักกับความเกลียดนั่นน่ะหมุนเวียน วัฏฏะแปลว่าวนวัฏฏะแปลว่าวงกลม วัฏฏะแปลว่ารอบเดิมๆ ที่ว่า เวียนว่ายแต่เกิดในสังสารวัฏ สังสาระมาจากคำว่าสังขารคือความคิดนั่นแหละ สังสังขารวัฏหรือ นั่นแหละ หมุนวนอยู่จากปันเก่าบ่อาจสามารถที่สิ แหวกออกได้หรือพยายามเฮ็ดตัวเองให้ตั้งมั่นอยู่ในความเป็นกลางได้ นั่นแหละ <coughs> วัฏฏะสงสารเนี่ย หมุนวน สงสารคืออยู่ในความคิดเห็นบ่หมุนวนเป็นไปตามสิ่งที่ตัวเองคิดก็เลยเวียนว่ายตายเกิดไปตามคิด วัฏฏะสงสารก็ว่า วัฏฏะสังขารก็ว่า นั่นแหละเหตุจังใดเฮาสิ บ่เวียนว่าย จึงมันเพิ่นก็ เลยแนะนำให้พวกเฮาเนี่ยพยายามหลอกความคิดของเฮาเอง บ่ให้มันไปคิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เออถ้ามันบ่คิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของแล้วรูปรสกลิ่นเสียงมันก็เกิดบ่ได้หั่นตัว เออเมื่อมันเกิดบ่ได้บ่มีความคิดนึกปรุงแต่งบ่มีมโนนึกภาพนั่นแหละคิดนึกปรุงแต่งแล้วมโนนึกภาพก็ดี จิตมโนจิตคือคิดอ่ามันก็คิดไปหาบุคคลสัตว์สิ่งของ มโนก็วาดภาพจินตนาการปรุงแต่งไป วิญญาณก็รับรู้ความรู้สึกพอใจมั่งไม่พอใจมั่งกังวลเรื่องนั้นได้บ่นอได้บ่นอ เลยจังสั่นจังซี่ได้มาแล้วกูสิเฮ็ดจังไดนอเนี่ย จิตมโนวิญญาณมันก็เกิดขึ้น จึงว่าเพิ่นจึงให้พวกเฮานั้น อาศัยลมหายใจนั่นแหละเป็นเครื่องหลอกความคิดบ่ให้มันไปคิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของ เด้อเป็นกุศโลบายเป็นกลลวงความคิดของเฮาเองนั่นแหละ หลอกความคิดให้มันมาคิดอยู่กับลม ลมเข้าลมออกลมออกลมเข้าอยู่พอสำนั่นแหละ เมื่อเฮาบ่คิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของมันก็คิดมันก็ปรุงแต่งบ่ได้ทั้งตัวมันคิดถึงลม นั่นแหละ เด้อเนาะสัมมาสติคือกันอันนี้นึกถึงลมเข้าลมออกลมออกลมเข้าเออเมื่อมันบ่ไปไสแล้วมันก็เป็นสัมมาสมาธินั่นแหละ สมาธิเป็นไปโดยความพ้นจากการเบื่อหน่ายคลายกำหนัดพ้นจากการไปเกิดเออมันก็เป็นสัมมาสมาธิเองนั่นแหละ จังว่าพวกเฮาต้องใส่วิธี เลยให้ทุกคนนั่นนะจะต้องจับจุดหนึ่งให้มันได้ซะก่อน หรือเป็นผู้มีจิตหนึ่งเพ่งอยู่ ในอารมณ์ที่เป็นหนึ่งอันเป็นอุเบกขา อาการปิติที่เฮากำหนดขึ้นมา เออ ให้มันเกิดในระหว่าง กลางมาหน้าผากกลางคิ้วเฮาเองนั่นแหละ นั่นแหละเอิ้นว่าอารมณ์ที่เป็นหนึ่งหรือจิตหนึ่ง หรือ รู้สึกตัวอยู่เฉพาะสิ่งหนึ่ง ในความรู้สึกที่เป็นหนึ่ง ถ้าผู้ใดออกบ่ออกจากความรู้สึกที่เป็นหนึ่งในความรู้สึกแห่งเจ้าของเอง ความทุกข์มันเกิดบ่ได้เด้ มันเป็นอุเบกขาตอนนั้น ถ้าเฮาคิดอยู่ความรู้สึกตัวนี้สิเกิดขึ้นบ่ได้ความรู้สึกในกายของเฮาที่น่วงน่วงนิ่มนิ่ม นึบนึบเย็นเย็นเข้าไปก็ว่าไป นั่นแหละ ถ้าคิดอยู่มันบ่เกิด ถ้าเลิกคิดแล้วมันจังเกิด มันเป็นอุเบกขาตัวนี้แหละสิเป็นโต นายประตูนายทวารเป็นดุจดังว่ายาม จับผิดหรือตามจับมหาโจรมหาโจรคือความคิดเฮาเอง เดี๋ยวมันก็แอบไปคิดถึงคนนั้นแอบไปคิดถึงคนนี้แอบไปถึงสัตว์นั่นสัตว์นี่บุคคลสัตว์สิ่งของดินฟ้าอากาศเรื่องราวต่างๆตัวนี้ออกตัวรู้ก็ว่าได้รู้สึกตัว ถ้าออกจากความรู้สึกตัวในตัวเองแล้วไปแล้วบาดนี้ ไปคิดถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วอ๋อไปแล้วนอนกลับมา กลับมาใส่กลับมาเริ่มต้นที่ลม นั่นแหละลมจึงเป็นฐานแห่งผู้รู้ลมจึงเป็นฐานทั้งเบิด เออจึงว่าฐานที่ตั้งแห่งการกระทำทั้งเบิดก็คือลมหายใจเข้าออก เออเมื่ออยู่ในลมหายใจเข้าออกมีสติประคองเอาไว้ บ่คิดนึกไปถึงสิ่งอื่นแล้วอาการปิติมันก็เกิดเหตุอยู่แค่นี้ เดี๋ยวมันสิเป็นเอาเองดอกต่อไปในภายในในหน้านั้นถ้าเฮาเริ่มต้นบ่ได้จิตหนึ่งบ่ได้ ในอารมณ์ที่เป็นหนึ่งบ่ได้อันสองอันสามอันสี่มันก็บ่ได้ นั่นจึงชั้นที่สองที่สามที่สี่ก็ดีแต่ว่าเฮาบ่นิยมดอกชั้นที่สี่นั่น เออให้มันเป็นเอาเองอันนั้น นิยมหรือบ่นิยมก็ให้มันเป็นเอาเองเพราะว่าเฮากำหนดขึ้นเลยทีเดียวบ่ได้ คนที่บ่เฮ็ดจนว่าคล่องจนว่าชินชำนาญมีวสีความคล่องแคล่ว เป็นหมื่นเป็นแสนเทื่อเป็นล้านเทื่อพุ่นเด้จังสิสามารถกำหนดด้วยความคล่องแคล่วได้ เออวสีวสีนี่มันเป็นธรรมดาเด้ นั่นแหละญาณวสีเป็นผู้ความคล่องในในความรู้ตัวนี้ ญาณวสีตัวนี้ อะไรมันภาษาอันนี้มันบ่เข้าใจดอก แต่ว่าคำว่าเฮ็ดจนคล่อง เฮ็ดทำให้บ่อยทำมากทำชินนี่แหละ ไอ้คนพยายามอยู่กับตนเองให้มากเถอะ คือว่าถือว่าจิตมีที่ตั้งหมายถึงว่าความคิดนี่มันไปคิดถึงบ้าน เมื่อมันคิดถึงบ้านแล้วมโนนึกภาพจินตนาการต่างๆเมื่อมโนนึกภาพจินตนาการต่างๆความรู้สึกหรือความพอใจบ่พอใจมันก็เกิดความกังวลเกิดนั่นนี่เกิดนั่นแหละภพภพเกิดแบบนั้นเออ มันไปสร้างไว้ก่อนที่สิเจ้าของสิขาดออกจากร่างเด้ เป็นชีวิตหลังความตายแล้วเด้เนี่ยเนี่ยชีวิตตอนที่บ่ทันได้ตายมันก็ไปสร้างชีวิตหลังความตายไปแล้ว เออไปสร้างความรู้สึกไว้พุ่นแล้ว นั่นพยายามที่หลอกความคิด เฮาเอาความคิดของเฮานี่ เอาลมหายใจมาหลอกมาหล่อมัน หลอกบ่ให้มันคิดถึงอันอื่นคิดถึงแต่ลม เข้าออกเข้าออกเข้าออกอยู่นี่ความรู้สึกในกายก็เกิดนิ่มนวลปีติต่างๆก็เกิดขึ้น เออนั่นแหละจึงบอกว่า ให้ทุกคนตั้งจุดแรกให้มันได้ซะก่อน มั่นคงอยู่ในจุดหนึ่งซะก่อน จุดหนึ่งความรู้สึกหนึ่ง จิตหนึ่งก็ว่า อารมณ์ที่เป็นหนึ่งก็ว่า เพียงแค่ปฐมฌานก็เอาละบ่ต้องไปยังมาก เออทุติยฌานที่สองจิตหนึ่งมีเฉพาะปิติอย่างเดียวนั่นน่ะ เอาอยู่แค่นี้แหละ <coughs> แล้วมันสิจับได้ดอกจับหยังจับความคิดเจ้าของกำลังสิไปคิดถึงผู้นั้นปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้สร้างอารมณ์ความรู้สึกนั่นแหละภพนั่นแหละ อารมณ์ความรู้สึกที่พอใจและบ่พอใจกังวลเร่าร้อนเรื่องนั้นเลยนั่นเลยภพ เออ ถ้าสิเว้าไปภาษาบาลีบ่เข้าใจ อืมทิฏฐุปาทานเสพตุปาทานอัตตวาทุปาทานกามุปาทานนี่ภาษาบาลี เออแปลออกมาแล้วว่าความรู้สึก จากบ่ที่มีความพอใจมั่งไม่พอใจมั่งเด้แปลออกมาแล้วแล้วเอิ้นว่าเป็นภพ เนี่ย มันก็เลยเป็นภพ ถ้าเฮาตายตอนนั้นปึ๊บ ชาติเกิดทันที ชาติแปลว่าเกิด ออกนี่ ร่างนี้มันบ่ได้มันบ่ได้หูจักสุขจักทุกข์จักจักไปเกิดนำเฮาเด้อันตัวนี้จะ แอบแต่ที่เอาไปเผาถิ่มเท่านั้นเด้ นั่นแหละ ว่าถ้าตายแล้วเขาไปเผาเบิดแหละ บ่มีผู้ใดเอามาหวงไว้แพงไว้ดอก เออขนาดว่ารักกันก็ดีบ่มีผู้ใดเอาไว้ อย่างสั้นนั่นแหละ เราพยายามหลอกความคิดของเฮามาอยู่กับลม ให้มาตั้งมั่นอยู่กับลมก็ว่า สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่น จิตตั้งมั่นนี่ต้องตั้งมั่นกับลมนั่นแหละ เนี่ยให้ตั้งมั่นกับลม ให้ ภาวนาเนี่ยแปลว่าทำให้เกิดขึ้นเกิดหยังเอาก็เกิดความรู้สึกอันเป็นอุเบกขานี่แหละ เออภาวะคือภพก็ได้หน้าแปลว่าความคิดทั้งหลายที่ปรุงแต่ง นึกคิดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยภพย่อมเกิดขึ้นหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยภพนั่นภพนี้ภพนี้ภพนั้นแต่ว่าเขาบ่รู้ว่า โมโหนี่คือภพหยังโกรธเกลียดมันคือภพหยัง นี่แหละ พยายามอธิบายทุกคนเข้าใจเป็นภาษาที่ง่ายๆบ่ต้องไปแปลบาลีมันยากดอกเอาออกมาจากความรู้สึกโลด ผู้ใดมีความรู้สึกได้ เวลาสูนโมโหขึ้นมาเคยสูนบ่มันก็เคยทุกคน นั่นแหละนิรยคติภพถ้าพวกเจ้าตายตอนนั้นพวกเจ้าเป็นนรกเด้อ เคยกังวลห่วงบ้านห่วงเฮือนบ่เคยอยู่นั่นแหละเปรต เออเคยดีใจว่าได้นั่นได้นี่มาอยู่มากินบ่นั่นแหละสัตว์สัตว์เดรัจฉาน เออเคยดีใจว่าได้สร้างพระบ่เออนั่นแหละเทวดา เคยตั้งมั่นทรงฌานนั่นนี่ได้บ่แต่ว่าเคยเออนั่นแหละพรหม เออ แต่ว่าเคยวางจิตเป็นกลาง ได้บ่โดยบ่คิดนึกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยบ่ทันเคยอันนี้มันเป็นนิพพานรู้จักบ่ เออนิพพิทะความไม่คิดความไม่นึกความไม่ปรุงความไม่แต่งนั่นน่ะ เออนั่นแหละบ่มีความคิดนึกอยากได้อยากดีมีเป็นใดๆทั้งสิ้นเลยมันว่างมันว่างว่างจากสิ่งที่มีอยู่เคยบ่บ่เคยจักอย่าง แต่มันเคยมันคุ้นมันชินมันไปแบบเบิดแล้วล่ะเดี๋ยวนี้มันบ่มาเกิดดอกฉะนั้นจึงหาวิธีหลอกความคิดตัวเองให้อยู่กับลมให้ได้ นะแต่นะคนเฮ็ดเท่านั้นแหละรู้ เออ ส่วนคนอ่านบ่รู้ คนท่องจำบ่รู้ คนที่กระทำเฮ็ดเอาจึงรู้ รู้รู้ในโตแหละนะเพราะ
ยะ ถาวาริวหาปูราปาริ